สวัสดีครับ ครูอุ้ยจากศูนย์สร้างสุขทุกวัยสวนอ้อย ก่อนที่จะชมคลิปกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของศูนย์สร้างสุขทุกวัยสวนอ้อยกันด้วยนะครับ สำหรับในสัปดาห์นี้นะครับ ครูอุ้ยก็จะมาสอนรำประกอบกับบทเพลงลูกทุ่งนะครับ เรามาเริ่มท่าที่หนึ่งเลยครับ ให้เรากำมือไว้ตรงหน้าท้อง จากนั้นนะครับ เหวี่ยงไปทางด้านซ้ายด้านขวาไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ศีรษะเอียงตามมือเลย ก็ย่ำซ้าย ขวา ซ้ายนะครับ เห็นไหมครับว่ามือกับศีรษะก็จะเอ่อเอียงไปทางด้านเดียวกับเท้านะครับ ท่านี้นะครับจะทำทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ ย่ำไปเรื่อยๆนะครับ ให้ครบ สิบ ครั้ง ต่อไปครับ ท่าที่สองนะครับ เราจะมาเตะเท้าไปด้านหน้านะครับ โดยเริ่มจากเท้าซ้าย ส่วนมือนะครับ เรายังคงกำไว้เหมือนเดิมนะครับ ไว้ตรงหน้าท้อง แล้วก็ปล่อยไปทางธรรมชาติ ดูครับ เตะหนึ่งนับหนึ่ง สอง สาม เตะสอง หนึ่ง สอง สาม เตะสาม หนึ่ง สอง สาม เตะสี่ หนึ่ง สอง สาม เตะห้า ครั้งสุดท้าย สอง สาม เตะหก ทำทั้งหมด หก ครั้งนะครับ เราจะหมดที่ขาขวาครับ ต่อไปนะครับ ท่าที่สามนะครับ ก็ท่านี้จะเป็นช่วงที่จะเข้าสู่เนื้อเพลงแล้วครับ แล้วครูอุ้ยจะมาต่อสเต็ปนะครับ เท้าให้ทุกคนดูกันก่อนว่ามีการใช้ขายังไง ย่ำเท้าขวา หนึ่ง สอง สาม เตะ หนึ่ง สอง สาม เตะถอยหลัง หนึ่ง สอง สาม เตะ เก้า เตะ เลี้ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ เตะ หนึ่ง สอง สาม เตะหนึ่ง สอง สาม เตะ เก้า เตะ เลี้ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ เตะ หนึ่ง สอง สาม เตะ หนึ่ง สอง สาม เตะ เก้า เตะ เลี้ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ เตะ เห็นว่า เอ่อ พอเราเลี้ยวมาแล้วเนี่ย เราจะนับทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ เพื่อที่จะได้มาเตะเท้าซ้ายนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูการใช้มือนะครับ ว่าใช้อย่างไร มือซ้ายให้เราจิบคว่ำอยู่ที่หน้าท้อง มือขวางอศอกนะครับ หงายท้องแขนแล้วเอานิ้วเนี่ยทิ่มไปลง เอ่อ ทิ่มลงพื้น ศีรษะเอียงขวา จากนั้นถ้ามีข้างหนึ่งสลับกัน เอียงซ้าย ฟึบ อ่า คราวนี้มือขวามันจะมาจีบคว่ำตรงหน้าท้องเราแล้ว ต่อไปนะครับ ให้เราวาดนะครับ วาดเป็นท่าสอดสร้อยมาลาแปลง อ่า ศีรษะเอียงข้างที่ตั้งวง แบบนี้ ครั้งที่สามครั้งที่สี่นะครับ ทำอีกข้างนึงเลย สอดสร้อยมาลาแปลง ฟึบ เอียงซ้าย อ่ะ เรามาดูการใช้มือกับใช้เท้ารวมกันครับ ไปหนึ่งฟึบนับสองอ่ะฟึบนับสามไปสี่แล้วหันอ่ะแล้วกลับมาท่าที่เออทำครั้งที่หนึ่งเหมือนเดิมสองอ่ะสอดสร้อยมาลาแปลงสามสี่หันอ่าสี่เตะหนึ่งสองสามเตะหนึ่งสองสามเตะเก้าเตะเลี้ยวหนึ่งสองสามสี่เตะหนึ่งสองสามเตะหนึ่งสองสามเตะเก้าเตะเลี้ยวหนึ่งสองสามสี่เตะประมาณนี้ครับต่อไปนะครับครูอุ้ยจะมารำประกอบกับบทเพลงให้ดูนะครับที่สอนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับลองดูนะครับว่าพอเข้ากับบทเพลงแล้วท่ารำจะเป็นอย่างไรครับ
บ่เด้พี่ชายเอ่ยบุญน้องบ่เคยถูกความฮักยิ่งหาเจอเมื่อได้มาพบอ้ายน้องส่งจดหมายผ่านสายทางมือคุณพ่อเสนอคือทำให้ใจคิดหลายแท้น้องแม่นอยู่บ่คำเว้าตัวให้ผู้สาวหลงมนต์
โอเคครับสำหรับในอาทิตย์นี้นะครับครูอุ้ยก็จะมาสอนท่ารำกันเพียงเท่านี้นะครับส่วนสัปดาห์หน้าครูอุ้ยจะมาสอนอะไรเพิ่มเติมก็อย่าลืมมาชมกันด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับบ๊ายบาย